รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมณัฐวุฒิสกิดใจจากละครเรื่องหงส์สะบัดลายทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
จะไม่มีวัน
พัชตะนามปานจากละครเรื่องบ่วงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ส่งสายตานี้ให้กับผู้ชาย
ณเดชน์คุกิมิยะจากละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม สุกลวัฒน์คณารสจากละครเรื่องปิ่นอนงทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สรันสิริลักษณ์จากละครเรื่องหยกเลือดมังกรทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
ค่ะ และรางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบสอง ได้
โอ้โหปีนี้ ต้อง ให้เขาจริงๆครับ nadech คุกิมิยะครับ จากละคร ธรณีนี่นี้ใครครองครับ อ้าวขอเสียงให้ nadech หน่อยฮะ โอ้โหเป็นไงฮะทั้งหล่อทั้งเก่ง
ใช่ค่ะฮอตจริงๆคนนี้
ผมว่าถูกใจหลายๆคนนะฮะ
แน่นอนนะคะ
ของใครก็ได้ แต่พี่อยากเป็นผู้ชายในชีวิตจริง ของผู้หญิงเพียงคนเดียว
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะขอบคุณทีวีพูนะครับขอบคุณ พี่ดาครับป้าแจ๋วครับแล้วก็นักแสดงทุกๆคนครับผมรวมถึงกับ ทีมงานทุกๆคนเลยฮะแล้วก็อยากจะขอให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
เชิญท่านพบกับสองพระนางจากละคร